สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับพ้อกับช่องของชาญชัยพาเพลินคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมายามฮ้านครัวน้องอำเภอเสนานะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศเพิ่นก็ร่มรื่นนะครับ อันนี้ก็ทางลงเฮือนะพี่น้องครับ ทางลงเฮือ มื้อนี้เฮาสิไปนั่งอยู่อันบ่อนทางลงไปนั่งแพนะครับ นั่งแพครับพี่น้องครับ นั่นสิเป็นมีบ่อนย่างลงไปครับ อาหารเพิ่นก็เป็นอาหารพวกอาหารป่า บรรยากาศรอบด้านครับ นั่นนี่ครับ อาหารป่า อาหารกุ้งแม่น้ำ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาซิมกุ้งแม่น้ำเพิ่นเนาะ กุ้งแม่น้ำก็คือนี่ครับ ที่เขาเห็นนี่ก็คือแม่น้ำน้อยครับ แม่น้ำน้อยก็คือเป็นแม่น้ำที่มีกุ้งแม่น้ำอาศัยอยู่ตามธรรมชาติหลายครับ นี่ก็เป็นเมนูเพิ่นนะครับ มีหลายหลากหลายอย่างนะครับ มีหลายหลากหลายอย่าง โอ้ย มีผัดเผ็ด มีอีหยังหลายอย่างครับ เอาละนี่ครับ นี่มาเห็นจะๆ แล้วครับ นี่คือกุ้งแม่น้ำครับ โตหนึ่งก็คือเป็นโตครึ่งโลครับเนาะ นะครับ โตครึ่งโล อันนี้ก็มีข้าวผัดกินนำนะครับ อาหารเพิ่นก็ โอ้ เห็นแล้วก็เป็นตาตื่นตาตื่นใจนำเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ยังมีพวกปอเปี๊ยะสดเนี่ย อันเนี้ยน้ำพริกนี่เขาเอิ้นน้ำพริกปูหลนครับ น้ำพริกปูหลนเขาเจ้าสิมีบักเขือ มีผักต่างๆ ให้เฮา มีสายบัวครับ โอ้ แซ่บครับ กินกับข้าวสวยนะครับ น้ำพริกปูหลนนะครับ อันนี้เป็นปลาสังขวาสทอดครับ คือบ้านเฮาก็ว่าปลาย่อนนะครับ นี่ก็น้ำพริกปูหลนให้พี่น้องได้ลองชิมเบิ่งนะครับ นะฮะ เมื่อใดผ่านไปผ่านมาครัวน้องอำเภอเสนานะครับ ต้องได้มาแวะครับพี่น้องนะฮะ อันนี้เป็นแกงเลียงครับ แกงเลียงก็คือเป็นแกงไทยเดิมนะครับ ที่เขาเอิ้นเลียงนะฮะ เลียงก็คือเป็นการเอาผักมาแกงเหมือนแกงส้มนะครับ อันนี้บรรยากาศรวม อันนี้ก็พี่น้องทั่วไปนั้นผมก็กำลังซิมปูหลนแซ่บคัก โอ้ สวบคักเนาะ ผมนี่ก็ได้เนาะ บ่ มันแซ่บครับพี่น้องครับ แล้วก็ โอ้ ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อ อย่าลืมช่องของชาญชัยพาเพลินเด้อครับพี่น้องนะ มื้อหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดซับสไครบ์เนาะ แล้วก็กดติดตาม กดให้กำลังใจกันนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้อง ขอให้มีความสุขทุกท่านนะ